รสชาติที่ได้เนี่ยเป็นรสชาติที่มาจากธรรมชาติจริงๆ ไม่ใช่เป็นสารปรุงแต่ง
Biodynamic ก็จะคือการหมุนเวียนของพลังงานที่อยู่ในพื้นที่ของเราเอง นะครับ ก็จะมีการในเรื่องของการปลูกพืชหมุนเวียน มีการพักดินนะครับ แล้วก็มีพิธีกรรมต่างๆที่ทำบนผืนดิน มันมีหลายหลายตัว แต่ว่าตัวที่ค่อนข้างจะ ใช้ประโยชน์ได้มากที่สุดก็คือการใช้มูลวัวฝังในเขาวัว นะฮะ ฝังไว้ในดินเป็นระยะเวลาหกเดือนนอกฤดูกาลเพาะปลูก เวลาเราขุดขึ้นมาปั๊บมูลวัวนี่จะเปลี่ยนสภาพกลายเป็นสารฮิวมัส ซึ่งสารฮิวมัสเนี่ยจะให้ประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียในดิน วิธีการใช้ก็เอาไป กวนในน้ำ กวนซ้ายกวนขวา กวนเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะไปฉีดพ่นประพรมในพื้นที่ที่เราเตรียมไว้แล้ว ไปฉีดพ่นในพื้นที่ที่มันมี organic matter มีซากพืชซากสัตว์ที่สะสมหมักหมมอยู่ แล้วก็มีการระเบิดชั้นดิน อาจจะระเบิดด้วยเครื่องจักรประเภทแบบตัว ripper ที่ลาก ตามรถแทรกเตอร์ก็ดี หรือแม้กระทั่งระเบิดโดยวิธีธรรมชาติด้วยการใช้หญ้า นะครับ หลังจากระเบิดชั้นดินเสร็จปั๊บแล้วไอ้ตัวการปะพรมพวกนี้เนี่ยไปรวมกับ organic matter ที่อยู่ในผืนดินเนี่ยก็จะทำให้มีการเพิ่มปรับโครงสร้างของดิน ขนาดเรามองเห็นได้เลยนะครับว่าเราถอน พืชที่อยู่ในพื้นที่ที่ปรับมาแล้วเนี่ยจะเห็นพบว่ามีราก white hair root หรือรากเส้นผมสีขาวๆเนี่ยนะฮะค่อนข้างเยอะเลย อันนี้เป็นในเชิงวิทยาศาสตร์ ก็คงเป็นที่ทราบกันนะครับว่า ทาง เครือของทางไร่โชติวรรณแล้วก็บริษัทผลิตภัณฑ์อาหารเมริตเนี่ยได้รับการรับรองเกษตรชีวพลวัต จากทางหน่วยงานของต่างประเทศนะฮะซึ่งเป็น international organization เพราะฉะนั้นตอนที่เราได้ประสบความสำเร็จตรงณจุดนี้เนี่ยก็เลยตั้งเป้าหมายไว้ในใจของตัวเองว่าเราก็อยากจะถ่ายทอดตรงนี้ให้คนอื่นด้วย เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราทำตอนนี้คือไร่โชติวรรณเนี่ยเราก็จะมีการอบรมในเรื่องของเกษตรชีวพลวัตแบบให้เปล่า คือเราไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ผู้เข้าร่วมอบรมเนี่ยรับผิดชอบค่าเดินทาง ค่าใช้จ่าย ค่าที่พัก ค่าอาหารการกินของตัวเอง เราไม่มีเก็บค่าวิชาความรู้ อันนี้ถือไปว่าเป็นการที่จะส่งต่อ ผมเคยได้จากคนอื่นมาความช่วยเหลือมา วันนี้ถึงเวลาที่ผมจะส่งต่อให้คนอื่น อย่างไม่คิดมูลค่าด้วยเหมือนกัน